โฉมฉายฉัตรวิไลในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นะคะ คุณแอดโฉมฉายในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีทำเอาลูกสาวนั้นอึ้ง เงินล้านหายไปกับตาหลังเห็นตัวเงียบไม่รับงาน เรื่องราวเป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ เป็นนักแสดงอาวุโสนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนรู้จักเขาแน่นอนค่ะ สำหรับเขานั้นมากฝีมือจริงๆ อยู่ในวงการบันเทิงมานานจริงๆเลยค่ะ สำหรับแม่แอดนักแสดงมากความสามารถในระดับชั้นครูมีผลงานมาแล้วฝากกันได้เห็นกันแบบถี่มากๆ ล่าสุดนี้น่าเสียดายอย่างมากค่ะ คนละครไทยเมื่อนักแสดงอาวุโสคนนี้ออกมายอมรับว่าโดยอายุที่มากขึ้น ทุกปีทุกปี ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าสภาพตัวเองทำงานไม่ได้เต็มที่ จึงขอยุติบทบาทการรับงานแสดงไปชั่วคราวก่อน พร้อมกับเตรียมวางมือจากงานละครแล้วค่ะ สำหรับแม่แอดปัจจุบันเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีกันแล้วนะคะ อยู่กับทายาทเพียงคนเดียวคืออาร์ตพนิษนาถฉัตรวิไล และเธอเองก็ยังมีทายาทมาเป็นผู้จัดการให้อีกด้วย โดยลูกสาวเปิดใจค่ะว่าหลังจากที่แม่แอดปฏิเสธทั้งงานละคร งานต่างๆทั้งหมดสิ้น ลูกสาวพูดติดตลกว่าหมดคำจะพูดเลยทีเดียว จนวันนี้ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว ตอนนี้คุณแม่เป็นศิลปินหนึ่งเดียวในดวงใจสุดฮอต ปฏิเสธงานจนลูกสาวที่เป็นผู้จัดการยอมใจแล้วค่ะ ตั้งแต่ละครแก่นแก้วที่ออนแอร์มาจนถึงวันนี้ คุณโฉมฉายงานเข้าไม่หยุด ทั้งงานละคร ซีรีส์ ซิทคอมรายการสัมภาษณ์ แนะนำผลิตภัณฑ์ โฆษณา รีวิวสารพัด แต่คุณโฉมฉายขออนุญาตปฏิเสธไปหมด เพราะอยากจะพักชิลๆจริงๆค่ะ ล่าสุดเพิ่งปฏิเสธงานไป ได้บอกปลายสายไปว่าแม่ทำงานมาตั้งแต่ หกเจ็ด ขวบ จนตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ แล้ว ตอนนี้แม่อยากพักแล้ว แม่ขอบคุณหนูและทางบริษัทมากๆเลยนะ ที่ยังไม่ลืมแม่ยังคงนึกถึงแม่แม่ขอพักอีกหน่อย แต่ยังไงแม่จะขอถามงบเลทค่าตอบแทนไว้ก่อน ถ้าอีก หนึ่งถึงสอง ปีโทรมาหาแม่ใหม่นะลูก แม่ขอบคุณมากๆ อีกครั้ง ทางลูกสาวก็เข้าใจแม่ดีทุกอย่าง แต่เดี๋ยวก่อน พอลูกสาวรู้ว่าค่าตอบแทนเกือบเจ็ดหลัก ที่ทางลูกค้าเสนอมา คุณแม่ปฏิเสธไป ก็เบิดคำสีเว้ากันเลยค่ะ เรียกได้ว่า เจ็ดสิบเอ็ด อย่างแจ๋วจริงๆค่ะ